สวัสดีท่านผู้รับฟัง วันนี้ผมจะ มาทักทายด้วยโมเดล ของ F-Toy Scale 144 ชุด 12 ของเครื่องบินโจมตี นะครับ ชุดนี้ก็ประกอบด้วย OV10 10 และ A10 และชุดนี้ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาสำหรับผมก็คือมี OV10 กองทัพอากาศไทยด้วยครับนะผมจะหาให้ดูครับ ปึ๊บชึบ ปึ๊บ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 นี่ครับ OV10 ของกองทัพอากาศไทย สวยงามสะดุดตาพัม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  แล้วเมื่อเราประกอบเสร็จก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยงามครับ OV10 10 กองทัพอากาศไทย สวยงามครับ และชุดและต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ A10 ของชุดนี้นี่คือตัวอย่างบางลำนะครับ ซึ่งก็ทำออกมาได้สวยงามมากครับ พอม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  เราไปดูที่ประกอบเสร็จแล้วดีกว่าครับ ปิ้ง รายละเอียดงดงามมากครับโอ้โหสวยงามมีปืนด้วย นี่ปืนหมูป่า ติดเขี้ยวด้วยแต่เสียดาย F-Toy ให้อาวุธมันน้อยเกินไป เลยดูไม่ดุดันเลย แต่ก็ภาพรวมสวยมากครับชอบชอบชอบ ต่อไปเราจะไปดูลำลับกันนะครับ ซึ่ง จะมีทั้งหมด2แบบนะครับลำลับ นั่นก็คือ OV10 NASA กับ A10 แบบโดรนนะครับก็1กล่องก็จะมีให้สุ่มเลือกเอาครับ แต่เราก็เลือกไม่ได้ครับมันสุ่มเอา ถ้าใครโชคดีก็จะได้ มันก็ดีทั้งคู่แหละครับผมก็ว่าอย่างนั้น แต่ผมก็โชคดีที่ได้ กล่องละ2แบบ กล่องละแบบไม่ใช่กล่องละ2แบบ ก็สวยตามไปตามๆกันครับ นี่ผมเอาใบต่อ OV10 NASA ให้ดูครับ ปิ้ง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  สวยงามครับสวยงาม ต่อไปผมจะหาเดี๋ยว ของโดรนอยู่นี่ครับโดรนโดรนโดรน ซึ่งโดรนก็จะเหมือน A10 ทั่วไปครับแต่ว่า canopy ห้องนักบินก็จะเป็นสีทึบครับซึ่งจะไม่มีคนขับ ก็สวยไปอย่างหนึ่งครับแปลกตาดีครับไม่เคยเห็น ปิ้งปิ้งนี่จะเป็นใบต่อข้างหลัง ก็โดยรวมแล้วชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามดีครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็มาทักทายท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับผม สวัสดีครับ